Toyota เตรียมเปิดตัว All-New CH-R Generation ใหม่ในปีหน้า สองพันยี่สิบสาม จากการรายงานของสื่อยานยนต์ชื่อดังจากญี่ปุ่น Best Car โดยสื่อดังกล่าวระบุลงไปอีกว่า การเปิดตัวจะเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายน มาพร้อมดีไซน์ที่ใช้ภาษาการออกแบบใหม่ ที่เราเริ่มคุ้นตากันมากขึ้น จากรถยนต์รุ่นใหม่ๆจาก Toyota โดยจะมีรุ่นขุมพลังไฮบริดใหม่ล่าสุด ที่เริ่มใช้กับ Toyota Prius โฉมใหม่ไปแล้วให้เลือกด้วย ในช่วงเริ่มต้นของการทำตลาด คาดว่า CH-R Generation ที่ ห้า จะมาพร้อมขุมพลังไฮบริดที่ใช้เครื่องยนต์เบนซินความจุ หนึ่งจุดแปด ลิตร นอกเหนือไปจากรุ่นเครื่องยนต์เบนซินความจุ สองจุดศูนย์ ลิตร ที่เป็นรุ่นเริ่มต้น ซึ่งยังมีการทำตลาดในต่างประเทศ สำหรับรุ่น PHEV หรือ Plug-in Hybrid และรุ่นไฟฟ้าแบตเตอรี่ จะมีการแนะนำสู่ตลาดตามมาในภายหลัง นอกจากนั้น Toyota ยังจะมีเวอร์ชัน จี อาร์ Sport ให้เลือกตั้งแต่ช่วงที่มีการเปิดตัว ไม่จำเป็นจะต้องรอ สองถึงสาม ปี อย่างที่เคยทำมาในอดีต ก่อนหน้านี้ที่ประเทศออสเตรเลียได้มีภาพหลุดของรถยนต์รุ่นหนึ่ง ที่ Toyota ใช้ประกอบการจดสิทธิบัตร ซึ่งดูแล้วให้ความรู้สึกถึง CH-R ชัดเจนกว่ารุ่นอื่น แต่ชื่อรุ่นถูกเรียกว่า บี ซี Compact เอส ยู วี เหมือนกับรถยนต์รุ่นใหม่ๆจาก Toyota ซึ่งดูเหมือนว่ารถรุ่นดังกล่าวก็น่าจะเป็น CH-R โฉมใหม่ ในขณะที่รุ่นใกล้เคียงอย่าง Yaris และ Corolla มีเวอร์ชัน Cross เพิ่มเข้ามาใน line-up ด้วย ซึ่งไม่มีการแข่งขันกันเองเกิดขึ้นในบางตลาด เช่นไทยเป็นต้น เพื่อให้ได้เห็นภาพของ All New Toyota CH-R โฉมใหม่ Best Car ได้ทำภาพจำลองขึ้นมาให้เราได้ชมกันก่อนล่วงหน้า โดยต่อยอดมาจากรถต้นแบบ บี ซี Compact เอส ยู วี ที่ Toyota ได้เคยเผยโฉมไปแล้ว ต่อจากนี้เราน่าจะมีข้อมูลเกี่ยวกับ CH-R โฉมใหม่มากขึ้น สำหรับเมืองไทย ยอดขายของ CH-R ไม่สู้ดีนัก หลังจากที่มีตัวเลือกอย่าง Corolla Cross เพิ่มเข้ามา ส่วนจะมีการหยุดทำตลาดทั้ง line-up หรือไม่ หลังจากที่ได้ลดจำนวนรุ่นที่ขายให้เหลือเพียงรุ่นไฮบริดเท่านั้น และจะมีรุ่นไฟฟ้าแบตเตอรี่เข้ามาทำตลาดในอนาคตด้วยหรือไม่ คาดว่าอีกไม่นาน น่าจะมีความชัดเจนในเรื่องนี้ พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ